วันนี้จะพาไปชมการปลูกผักปลอดสารพิษ ที่เทศบาลตำบลโคกสำราญ อำเภอบ้านแฮด จังหวัดขอนแก่น วันนี้ตรงกับวันที่ 26 ธันวาคม 2564 เราจะพาไปอัปเดตวิธีการหรือว่าวิถีของชาวบ้านที่นี่เขาปลูกผักปลอดสารพิษกันเชิญชมค่ะ
โอ้ย ถ่ายรูปนางไม้กัน
<laughs> ถ้าเอาธรรมศาสตร์ <laughs> ได้มาสื่อซอยดอก
เออ
กล้วยหยังแม่กล้วยไข่มังเลยกล้วยไข่หยังอัน
กล้วยไข่หยังบูล่ะ
ไข่เพชรบูรณ์หรือไข่หยัง
บ่ฮู้จักเอาอันหน่อมาปลูกเราก็มีแต่อันสุกเราก็กินบ่ฮู้จักฮอดกล้วยไข่หยัง
มันสุกแหลนบ่หรือมันเป็นถือกินคือกล้วยมังเลย
มันสุกกัน ก็สุกแน่นอยู่ล่ะคันมันบ่เที่ย
อืม
เพิ่นผู้ใดก็เอาไปลวกไปกัน มันมีป่าเดียว
มีป่าเดียว
เออบ้านนี้แล้วก็สิไปขายกะหล่ำก็แบบ
เออ
ปีใหม่พอดี
ปานมีแต่ผักอดีตตอนนี้
เออ
ดอกขจรเป็นตาหวานเนาะนี่แม่
เออหวาน
ลวกจิ้มป่น
เออ
เดี๋ยวมื้อใดป่นกัน
แล้วกินกับกะหล่ำบ้านสองสามบ้าน
ปีนี้ก็บ่เห็นกะหล่ำ
นั่นเด้
หืม
ต้นกะหล่ำนี่ไง
ติบ่หลายก็ย่าหลอดเลย
เออ ย่าเลย ของเป็นหลาย
เออ เออ
เฮ็ดก่อน
ขายดีบ่แม่ช่วงนี้
เออ เออ พอได้ขายอยู่
เออ พอได้ขายเนาะ
พอได้ขายอยู่ ยังว่าบ่มีผักใส่ปีใหม่ เลย
ปีนี้มันน้ำท่วมมันได้เฮ็ดจ้า
เออ มันได้เฮ็ดจ้า มันยากนำเขา
ต้นผักก็ว่าบวบ
บวบดีๆ ตัวเฮาเฮ็ดให้
แม่ปรุงดินจังใดนี่
นี่คือกันนี่ล่ะ เฮามี
คือกัน
มีปุ๋ยตัว
อ๋อ
มีปุ๋ยปรุงดิน ปุ๋ยอัน
อ๋อ
เม็ด
เฮ็ดเอาบ่
เพิ่น เออ
ได้เฮ็ดเอาคือเพิ่นบ่
คือกันนั่นล่ะ
อ๋อ ไปเรียนจากหม่องเดียวกันติ เขาเจ้าอบรมให้แม่นบ่
เออ หม่องเดียวกันเลย
อ๋อ แต่ว่าผักบ้านเฮามันหวานเนาะ
เออ เฮาบ่ได้ฉีดยา คันผักฉีดยามันกินจังซี่มันเป็นเหมือนแหกคอตัว
มันฉิวแต่ว่ากะหล่ำนี่
กะหล่ำ
กะหล่ำเห็นชัดเลยเด้
อ๋อ ขึ้นเป็นกินขึ้นตัว คันฉีดยา
แตงป่านี่ เบิดแล้ว
เออ ป่านี่เบิดแล้ว
ฝั่งนี่กำลังงาม
เออ กำลังงาม เก็บไปเรื่อยๆ
ป้ากะหล่ำยายหลอดไหม คักแน่แท้ เออ กะหล่ำ
แต่ว่าแต่เพิ่นบ่ได้เฮ็ดหลายดอก เอ๊ะ ยังไปได้คักไปขึ้น
ว่านเพิ่นให้หลานเพิ่นนับเงินให้อยู่ตัว
เอ้ย ให้จักมือล่ะ หัวเพิ่นดอกหลายอยู่
ปลูกผสมผสานนะคะ วิถีที่นี่ใครอยากกินอะไรก็ปลูก เหลือกินก็ขายแบ่งปันกัน ก็จะเป็นคนแก่ออกมาปลูก สำหรับดินที่ปลูกทุกแปลงเขากำหนดให้ต้องมีสารตั้งต้นในการที่จะปลูกก็จะเป็นดิน ปุ๋ยคอก แกลบ แล้วก็เศษวัสดุ อีกอย่างหนึ่งก็คือ EM EM ช่วยหมักให้เศษวัสดุนี้มีประสิทธิภาพยิ่งขึ้น ช่วยในดูวิธีดูกรรมวิธีการปลูกแล้ว อย่าลืมมาช่วยอุดหนุนที่เทศบาลตำบลโคกสำราญ สำหรับคลิปนี้ขอบคุณสำหรับการรับชม อย่าลืมกดติดตามนะคะ สวัสดี ขอให้โชคดีมีชัยทุกคน มีความสุขสมหวังในปีพุทธศักราช 2565 ขอบคุณค่ะ ว่างๆ แวะมาชม แวะมาซื้อไปชิม สำหรับผักปลอดสารพิษที่เทศบาลตำบลโคกสำราญ ขอบคุณมากๆ สำหรับการรับชม อย่าลืมกดติดตาม ช่องพูนปลูกลูกอีสานชาแนล ขอบคุณและสวัสดีค่ะ อยู่ดีมีแฮง พี่น้องสู่ผู้สู่คน สุขสวัสดีมีความสุขหลายๆ ค่ะ สำหรับการอัปเดตผักของเทศบาลตำบลโคกสำราญวันนี้ ก็ขอฝากท่านให้รับชม ถ้าท่านว่าง ปักหมุดเลยค่ะ เทศบาลตำบลโคกสำราญ อำเภอบ้านแฮด จังหวัดขอนแก่นค่ะ